เดี๋ยวสิต้อน ต้อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะต้อน
อย่ามายุ่ง นี่พี่จะตามมาอะไรนักหนาวะ
คือพี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะจูบอะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ พี่นี่แม่ง ถ้าพี่ไม่ช่วยผมเรื่องโรคหัวใจไว้นะ ผมคงอัดหน้าพี่ไปนานแล้ว
ต้อน คือพี่ขอโทษ พี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะ
เออ พอได้แล้ว แล้วทีหลังอย่ามาให้ผมเห็นหน้าอีก
โอเค พี่สัญญาต้อน พี่จะไม่มาให้เห็นหน้าอีกแล้ว แต่พี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม คืนนี้ต้อนอย่าขับรถไปไหน หรืออย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงโรคหัวใจเลยนะ ไม่งั้นคืนนี้ต้อนจะตายตอนสี่ทุ่มนะ
ยังตามเด็กคนนั้นอยู่อีกเหรอ
คุณเลิกแวบไปแวบมาแบบนี้สักทีได้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้ช็อกตายสักวัน
แล้วมีวี่แววเด็กคนนั้นบ้างไหม
เดี๋ยวก็มา เห็นบอกจะมารับแฟนไปงานปาร์ตี้ผมว่าผมจะตามไป เผื่อช่วยอะไรต้อนได้
ทั้งที่เขาบอกว่าอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะ
แค่ตามมันผ่านนั้นไม่จำเป็นก็ไม่เข้าไปในงานหรอกผมช่วยต้อนรอดได้ ผมจะได้หลุดจากหลูปบ้าๆเนี่ยของคุณซะดี เราสองคนก็แค่ต่างคนต่างอยู่